มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ ตาคูน จิ้มดูแบง จิ้มขึ้นเออ จิ้มมา เออ อันนี้ มันจะจูบแบบนี้ ยังยังอยู่เลยฮะ ไปไปเดี๋ยวนี้ตกแล้วตกแล้ว
เนี่ยตกแล้วตกแล้ว
ก้อนบางใหญ่ตัวน่ะ
เก็บไปดีเนาะเอ๊ะ
เอ๊ะ
ไปไปไป
เอ้ยไปพันไปวะ
โอ้พันเหียเลย จะได้ของ
อ๋อก้อนบางใหญ่ยังได้แบ่งตัวนี้แบ่งกันตัวมันเหี่ย
อืม
นี่นี่นี่จิ้มจิ้มตัวนี้จับดูอาจจะเจาะนี่ นี่เห็นป่ะให้เขาเบิ่งไง
อุ้ย
เห็นป่ะ มันจะอยู่แบบนี้ อาจจะโอเคป่ะปิดปิด บางคนอาจจะพูดว่านี่คือ ตาหมักคูนที่ หากัน แบบบ่ได้ง่ายๆเพื่อสิเห็น ได้บ่มันอยู่ นี่เจาะเอาในนี่ในกกคูน มันสิเป็นรูปแบบนี้
เป็นแนวเกี่ยงนะ
ตาคูนเขาห้อง
ว่าต้นจะใหญ่ยังไงเลย
ถือไว้เลย สิความเชื่อของ คนตะกี้เขาว่า ที่มีอันนั้น เมตตามหานิยมแล้วก็ ค้ำคูณเนาะครับแก่ผู้ที่ถือ นี่ไง ตาคูนที่หามากิน ใครเคยเห็น ตัวนี้แฝดไว้ตัวนี้ เอา นี่ จะงานวะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองปาโต กกเดียวสิบสองอัน นี่ฮีโร่ ของแท้ ฮีโร่ผู้เห็นเห็นกกคูณ คือ ตัวนี้งามสุด งามสุดเลยตัวนี้
ใส่กรอบไปบ้าง
ฟังเสียง